มาเด้อจ้าเด้อ สิมาชอปปิ้งหาซื้อเสื้อผ้าให้วันเกิดแฟนจ้ะ มื้อนี้บ่ให้เพิ่นฮู้ ก็เลยสิมาลักซื้อเสื้อผ้าให้หน่อยหนึ่งจ้ะ แอบซื้อเสื้อผ้าให้วันเกิดแฟน นิดๆ หน่อยๆ มันดีใจเบิดจ้ะ <laughs> วันเกิดเพิ่นมื้ออื่นเท่านั้นแหละ ก็ลองมาหาซื้อเสื้อผ้าให้จักหน่อยเถอะดิ จ้า มาเบิ่งกันจ้าว่าเฮาสิซื้อหยังให้เพิ่นบาดนี้ จุดหม่องชอปปิ้ง ซื้อเสื้อผ้าหลายห้างโพด อยู่แถวนี้จ้ะ ให้เลือกซื้อเอา ข้อยสิมาเข้าร้านสปอร์ตแป๊บหนึ่ง ลองเข้าไปเบิ่งจ้ะ มันสิมีหยังน้อให้เลือก เป็นเสื้อผ้าผู้ชาย นี่ วันเกิดแฟนนี่ เฮาซื้อหยังก็ได้เด้อจ้ะ บ่จำเป็นต้องราคาแพง ซื้อนิดๆ หน่อยๆ ซื้อเล็กเล็กน้อยให้เอา อิหยังกะเจ้าเพิ่นก็ดีใจเบิดจ้ะ ขอให้เป็นวิธี เฮาอยู่นำกันเนาะ อยู่นำกัน กินนำกัน มีลูกนำกัน ซื้อเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นก็ดีใจจ้า วันเกิดเพิ่น มื้ออื่นก็เลยมาหาลัก แอบๆ ซื้อให้นิดนึง สิได้ดีใจนิดนึงเนาะแฟนเนาะ ซาอยู่นำกัน เฮ็ดความตื่นเต้นให้เพิ่นนิดนึงจ้า บ่รู้ว่าสิเลือกอิหยังเป็นเสื้อผ้าหรือรองเท้าดี สิเอาหยังดีให้เพิ่น รองเท้าก็เยอะแยะเลยจ้ะ ของไนกี้ ของอาดิดาส หาย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮาสิซื้อหยังให้เพิ่นดี ว่าข้อยสิซื้ออิหยังให้วันเกิดดี เบิ่งพี่น้อง เห็นรองเท้าเด็กน้อยบ่ได้ คิดฮอดลูกโลด โอ้ย งามงาม รองเท้าลูกชายนี่มันต้องใส่ไซส์ 30 เอา มาหารองเท้าให้ลูก หรือว่ามาหาของขวัญวันเกิดให้ลูกเนาะ ตาย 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 <laughs> มางามแท้พี่น้อง ของอาดิดาส 350 นะ อันนี้ของเด็กน้อย 350 ข้อยย่างเลาะเบิ่งของลูกก่อนเด้อจ้าเด้อ เสื้อของเด็กน้อย เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้คุณแฟน ค่อยเบิ่งทีหลัง ย่างเลาะเบิ่งของลูกก่อน งามคักงามแน่ พวกเสื้อสปอร์ต เสื้อกีฬาจั่งซี้ ราคาบ่ค่อยแพงปานใดจ้ะ หมู่ลดราคาก็เยอะเลย ตั้งท่ามาหาซื้อของขวัญให้แฟนนั่นแหละ แล้วย่างเลาะเบิ่งของลูกก่อน เพื่อได้นิดๆ หน่อยๆ ให้ลูกจักโต มาจ้ะ นี่ สิเอาชุดนี้จ้ะ เอาตัวนี้ บ่แพง 250 โครนต่อตัวหนึ่ง กับกางเกง 199 200 200 โครน กับ 250 มันจะได้แม็กกันจ้ะ นี่ ชุดนี้แค่นี้พอจ้ะ ให้พอเล็กๆ น้อยๆ ให้เพิ่นดีใจเนาะจ้ะเนาะ จ้า แค่นี้ก็พอแล้ว อย่าอะไรมากมาย นิดๆน้อยๆ เพิ่นดีใจเบิดเด้อจ้าเด้อ ของขวัญ นี่ หาไซส์เบอร์ L จ้ะ ได้แล้ว นี่เบอร์ L แม็กเข้ากันเลย คลิปนี้สิคลิปสั้นๆ เด้อจ้าเด้อ มาหาของขวัญให้แฟน ชุดนี้จ้า ได้มาแล้วจ้ะ อยู่นี่ อยู่ในมือนี่ นี่ เอาส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ให้มาฮู้มาเห็น ให้มาม่วนซื่น หาช้อปปิ้งนำกันจ้ะ จับจ่ายหาซื้อวันเกิดให้แฟน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ